แอร์เย็นฉ่ำวิทยุ ไปว่า
อ๋อ
การันตีขนาดนั้นเลยนะ
ถูกต้อง นิ่มอ่ะรับรู้เลยรถเล็บเลย
ดูเครื่องสกอน
มันเงียบกริบเร่งไม่มีเลย
เลขไมล์ 100,000เองนะครับไมล์แท้นะครับเนี่ย เลขไมล์แท้นะครับ
เครื่องเหล็กเร่งไม่มีแล้วเลย
เขาบอกไว้ก่อนเลขไมล์แท้นะครับ เดี๋ยวขอซักผมซักบอกกันนะ
เยี่ยมเลยครับ